กราบสบายดี สบายดีทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาสาวเชียงขวาง Channel มื้อนี้เนาะมุกดามีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะก็คือเป็นความประทับใจเนาะที่ว่ามุกดาไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้หั้นมุกดาได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะเป็นเฮ็ดเวียกเบื้องหลังน้อยหนึ่งเนาะทุกคน แต่ว่ามีโอกาสเข้าไปอยู่ที่สถานทูตราชอาณาจักรไทยประจำลาวเนาะทุกคนอยู่ที่อ่าใกล้กับใกล้กับประตูไซเนาะใกล้กับประตูไซอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละเนาะทุกคนเนาะแล้วมุกดาเข้าไปเนาะก็คือเราไปเวลาหั้นเพิ่นนัดเวลาหั้นประมาณเจ็ดโมงเนาะแต่ว่าเราเข้าไปนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนาะรู้สึกว่ามันจะล่วงเวลาหั้นนะทุกคนแบบว่าเพิ่นนัดเจ็ดโมงแต่เราเข้าไปเจ็ดโมงครึ่งนะทุกคนเนาะแล้วสิเว้าความแบบอันนั้นของตัวเองเนาะก็คือ พิธีตัวนี้แม่นพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ห้าเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าเพิ่นนั้นอ่าจัดอยู่ที่ทางประเทศไทย แต่ว่าคนลาวนี่ได้รับรางวัลนี้เนาะหนึ่งคนหนึ่งคนที่ว่าได้รับรางวัลตัวนี้เนาะทุกคนก็คือเป็นครูที่อยู่ทางแขวงเซกอง อยู่ทางแขวงเซกองแม่นเป็นครูที่ว่าสอนนักเรียน แล้วก็เป็นครูที่มีประสบการณ์มายาวนานเนาะแล้วก็เป็นครูตัวแบบครูคุณภาพ ที่ว่าได้รับรางวัลนี้เนาะเพิ่นก็ไปรับอยู่ที่อยู่ที่ทางประเทศไทยเนาะทุกคน แต่ว่าเพิ่นจะมีการถ่ายทอดสดมายังเอกอัครราชทูตแต่ละประเทศ ก็คือประเทศลาวคือกันเนาะทุกคน แล้ววันนี้เนาะมุกดาสิเล่าตอนที่ว่ามุกดาเข้าไปสถานทูตไทยเนาะเฮาก็เข้าไปในเวลาที่มันช้านะทุกคนมันมันล่วงเวลาไปแล้วนะทุกคนมันเฮ็ดเฮาแบบย้านเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นสิแบบฮ้ายเฮาบ่เพิ่นสิอันนั้นเฮาบ่เพราะว่าเฮาเฮาไปช้ากว่าโมงหั้นนะเพราะว่าโมงหั้นเจ็ดโมงแต่เฮาไปช้าเนาะทุกคนเนาะแล้วเฮาเข้าไปเนาะแบบว่า ประทับใจหลายก็คือทุกคนแบบสวัสดีแบบสบายดีเฮาหั้นนะแล้วก็บ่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 ได้เบมเฮาบ่ได้เว้าหยังให้เฮาก็คือเฮาเฮาไปเนี่ยไปในโมงที่ว่าค่อนข้างที่ว่าจะกายโมงแล้วนะทุกคนแต่ว่าทุกคนก็ยังแบบว่าทันอยู่ทันอยู่ค่ะไม่เป็นไรแบบ แบบเพิ่นให้เกียรติเฮานะทั้งๆที่ว่าเวลามันกายไปหลายแล้วนะทุกคนเฮาก็โอ๊ยขอโทษหลายๆเด้อแบบ ขอโทษหลายๆเด้อที่ว่ามาอันนั้นเนาะทุกคนต่างๆ แล้วเขาก็ว่าอันละเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะทุกคนเพิ่นพนักงานที่แบบเป็นฝั่งไทยที่เพิ่นมาประจำอยู่ลาวนะทุกคนเพิ่นแบบว่า เพิ่นใจดีแล้วก็เพิ่นนั่นเป็นกันเองกับเฮาหลายเนาะอันนี้จนตกใจแบบโอ้ประทับใจหลายเนาะทุกคน อันนี้แม่นประทับใจหนึ่งเนาะทุกคน แล้ววันนี้เราก็เกี่ยมงานเกี่ยมอิหยังเรียบร้อยเนาะทุกคนแล้วก็ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดไปแล้วก็บัดนี้ก่อนที่ว่าจะถ่ายทอดสดเนาะเป็นมาช้าแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ว่าต้องได้กินข้าวเช้าอะนะทุกคนแล้วมุกดายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าในในช่วงเวลาที่ว่าเฮาไปเนาะว่าสิกินข้าวเช้าผัดบ่ทันแล้วนะไปไปก็ยังบ่ทันอีกแล้วผัดท้องหิวข้าวเนาะทุกคนบัดนี้ท้องเราหิวข้าวแล้วก็ เฮาหิวข้าวแรงนะทุกคนแล้วก็มุกดาก็เข้าไปอันทางเรือนครัวเพิ่นจะมีห้องครัวเนาะห้องที่ว่าแต่งอาหารแต่งอยู่ครัวกินเนาะเพิ่นจะมีแม่บ้านอยู่ประมาณสองคนเนาะทุกคนเนาะมีแม่บ้านอยู่ประมาณสองคนแล้วมุกดาไปความจริงแล้วอาหารหั้นน่ะอาหารที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเกียมนะต้องเอาไปไว้ในเวลาที่ว่าเวลาที่มันแล้วเขาฮ้องว่าหยังเวลาพักเบรกอะนะทุกคนเนาะแล้วมุกดาหั้นเจ็บกระเพาะแบบคล้ายๆสิเจ็บกระเพาะแล้วนะก็เลยว่าต้องการอิหยังรองท้องเนาะทุกคนก็เลยไปหาเพิ่นเนาะแล้วบอกเพิ่นว่ามีอั่นมีขนมบ่มีมีอิหยังที่รองท้องบ่มุกดาขอขออันได้บ่อันบ่แม่นขอได้บ่ขอซื้อกินได้บ่หั้นนะทุกคนเพราะว่าอันนั้นมันบ่แม่นอาหารของเรานะแบบแต่ว่าตอนนี้เราออกไปทางนอกก็บ่ได้นะทุกคนก็เลยว่าถามกับเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอุ๊ยไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อนี่นี่พี่เตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลยทานเลยทานเลยนี่มีอาหารนี่นี่นี่ด้วยมีน้ำจิ้มด้วยจิ้มนะจิ้มตัวนี้นะนั่งเลยนั่งกินเลยแบบนี้แบบโอ้โหแบบประทับใจฮอบสองนี้มาเลยเนาะทุกคนแบบประทับใจก็คือเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ได้อันนั้นเฮาอะนะเพิ่นบ่ได้แบบว่าเอออันนี้เอาไว้ให้แบบฮอดเวลาเด้ออิหยังหั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นเห็นเฮาแบบหิวข้าวอะนะทุกคนล่ะแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ให้เฮากินเนาะทุกคนเนาะทั้งๆที่ว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของเพิ่นหั้นนะแบบว่าที่จะต้องมา take care เฮาอะนะทุกคนแต่ว่าเฮานี่ออกไปนอกบ่ได้ก็เลยว่าไปขอความช่วยเหลือนำเพิ่นแล้วเพิ่นก็แบบว่า take care เฮาแบบอืมสุดยอดเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เพิ่นก็บอกว่ากินกินหลายๆนะจะได้ไม่เจ็บกระเพาะอะไรอย่างงี้เนาะจะได้ทำงานแบบมีพลังเต็มที่งานงานก็จะเริ่มอีกจักหน่อยงานก็จะเริ่มแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะมุกดาก็ขอบใจหลายๆเด้อแบบมุกดาก็ขอบใจแล้วก็ประทับประทับใจแบบที่สุดเลยเนาะทุกคนเนาะประทับใจที่สุดเลยก็คือแบบเพิ่นแบบว่าเพิ่นแบบ take care เฮาแล้วก็เพิ่นแบบให้เกียรติเฮาแบบถึงว่าเราจะเป็นแบบว่าคนธรรมดาหรือว่าคนที่ว่าไปแบบว่าเฮ็ดเวียกเบื้องหลังอิหยังหั้นน่ะแต่ว่าเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้แบ่งแยกอิหยังเฮานะทุกคนมันแบบเป็นอิหยังที่แบบประทับใจที่สุดเลยเนาะอันนี้เนาะแล้วก็ต่อมาก็คือเฮาก็มาถ่ายทอดสดเนาะหลังจากกินแล้วมุกดาก็ขอบอกขอบใจไปแล้วแล้วก็มาถ่ายทอดสดถ่าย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 ไปแล้วก็จนฮอดตอนมันแล้วเนาะทุกคนจนฮอดตอนที่ว่าเราถ่ายทอดสดแล้วเนาะทุกคนล่ะเฮากำลังสิกลับเนาะที่จริงหั้นเฮานี่ควรกลับกลับแล้วนะเพราะว่าเพิ่นถ่ายทอดสดเนาะเพิ่นก็จะมีภาคส่วนต่างๆเนาะเพิ่นก็จะกินกินข้าวสามัคคีหรือว่ากินอาหารว่างหั้นนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็เก็บเครื่องเก็บของกำลังสิกลับเนาะแล้วเพิ่นก็ฮ้องเฮาฮ้องเฮาอันอ่าอิหยังวะเอกอัครราชทูตไทยเลยเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นถ่ายทอดสดเลยหั้นนะแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แรงที่เราเคารพนับถือหั้นนะเพิ่นฮ้องเราไปกินเนาะทุกคนแบบบ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นจะฮ้องเราไปกินนะเพิ่นว่า อันคันเว้าไทยก็แม่นเรียกเราไปกินเนาะ ไปทานอาหารหั้นน่ะ ฮ้องเฮาไปกินอาหารว่า น้องๆมา น้องๆทำงานหนักมาทานอาหารก่อน มาทานอาหารก่อน นี่เต็มเลย อาหารเต็มเลยที่ว่าเขาเฮ็ดไว้เนาะ เขาเฮ็ดไว้ให้กับแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นกินหั้นนะทุกคน ผู้ใหญ่เพิ่นรับประทาน แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นกินแล้ว แล้วเพิ่นก็ฮ้องเฮาไปกินนำหั้นนะทุกคน มันเป็นอีหยังที่แบบเฮ้ย แบบเพิ่นใส่ใจอีหลีเนาะทุกคน เพิ่นใส่ใจคนที่เฮ็ดเวียกแบบเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะทุกคน เฮ็ดให้เฮ็ดให้มุกดาโคตรประทับใจเลยเนาะทุกคน ประทับใจที่สุดเลยในการเฮ็ดเวียกครั้งนี้เนาะทุกคน โดยเฉพาะแม่นเฮาเฮ็ดร่วมกับอ่าคนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็แม่นเรื่องเล่าที่ว่ามุกดาจะมาเล่าให้ทุกคนว่ามีความประทับใจหลายเนาะทุกคนเนาะ คือเพิ่นมีความเป็นกันเองแล้วก็เพิ่นให้เกียรติเฮาแล้วก็เป็นมิตรกับเฮานะทุกคน มันเป็นอีหยังที่แบบเฮ้ยรู้สึกแบบดีใจเนาะทุกคนเนาะ ดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจที่สุดเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็แม่นเรื่องราวที่มุกดาจะอยากมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคนใดที่ฟังมาจนจบเป็นแนวใด คอมเมนต์ให้มุกดาเบิ่งแหน่เด้อว่าฟังมาจนจบแล้วบ่หรือว่า หรือว่าฟังตั้งแต่ตอนเริ่มต้นมุกดาจะได้รู้เนาะ ถ้าฟังจบแล้วคอมเมนต์ว่าฟังจบแล้วมามาจากภาคส่วนใดหรือว่ามาจากแขวงใด มาจากบ้านใดเมืองใดเนาะ คอมเมนต์ให้มุกดาได้เด้อ มุกดาจะตอบทุกคอมเมนต์เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อ บ๊ายบาย คลิปนี้มุกดาไปก่อนลืมครอบ บ๊ายบาย